สถานการณ์จนถึงขณะนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ นะครับ ในสมัยที่สามมาไว้ไงในสมัยที่สาม นะครับคนต่อไปหลังจากครบวาระแล้วอยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์เลย นะถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์นะก็มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปด้วยการทำอย่างไรไม่ยากหรอกมีวิธีทำ นะครับส่วนคุณพีระพันธุ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหมก็มีโอกาสนะ เป็นนายกรัฐมนตรีข้อเสียของคุณพีระพันธุ์อย่างเดียวคือไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญเรื่องการเมืองแต่เก่งเรื่องของข้อกฎหมายนะครับแต่ผมเรียนว่า คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยนะต่อจากพลเอกประยุทธ์เนี่ย คนที่มีโอกาสคุณพีระพันธุ์ก็มีโอกาสแต่อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะอยู่ ครบอีกหนึ่งสมัยส่วนวิธีการจะเป็นอย่างไร โปรดติดตาม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่ น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวทางการเมืองเรื่องราวของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับต่อจากพลเอกประยุทธ์ถ้าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านเป็นนายกได้อีกสองปี จากนั้นไปเนี่ย สมมุติถ้าท่านได้เป็นนายกแล้วจากนั้นไปทำไง
อ่ะสองปี อ่ะพอแล้ว
อ่าครับ
จำกัดเวลา
เข้าใจคำถามแล้วเอาตอบเลยครับท่านนะ
ให้ทำยังไงต่อ
การเป็นนายกอยู่สองปี
อ่า
อ่า
สองปีก็มีค่ามีความหมายเพราะมันทำสองปีต่อมาจากแปดปีที่ผ่านมา
ครับ อืม
นั่นคือสิ่งที่เกิดความต่อเนื่องปัญหาทุกปัญหาย่อมรู้ย่อมทราบ
ครับ
ย่อมหาวิธีการใหม่บางอย่างยังทำไม่ได้ทำไม่เสร็จยังติดโน่นติดนี่ก็เดี๋ยวใช้วิธีการที่จะไปรื้อรถปลดสร้างแก้แก้ตรงโน้นตรงนี้ที่มันติดอุปสรรคอยู่กฎหมงกฎหมายอะไรบางอย่างใช่ไหมแล้วตามนโยบายที่ที่ทางพรรคกำหนด
ครับ
พอผมจบสองปีไปแล้ว แล้ว มันหายหมดเลยป่ะ
อ่า
คอรมอมหายหมดเลยป่ะ มันก็ต้องเข้าสู่การโหมดของรัฐธรรมนูญที่จะต้องมีการคัดสรรเลือกตั้งเลือกนายกใหม่
ก็ไปโหวตเลือกนายกใหม่
ก็ไปโหวตนายกใหม่แล้วนายกใหม่ต้องไปเลือกตั้งมาที่เปล่าก็ไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งจาก
ครับ แคนดิเดตที่มีอยู่
แคนดิเดตที่ส่งรายชื่อไว้พรรคละกี่คนก็ไม่ได้เกี่ยวตรงนี้ไม่ใช่เอาใครมาก็ได้เอาคุณไปเลือกก็ไม่ได้เออ
อืม เอาไม่ได้ครับไม่ได้ นอกจากเลือกกันเองไม่ได้แล้วเอานายกคนนอกกันนี้ได้
ก็ไม่ได้เอาคนข้างในนะสมมติพรรคของเราก็มีมีสองคนผมไม่อยู่ก็พีระพันธุ์อยู่
ครับ อ่
ก็สุดแล้วแต่คุณจะเลื
ก็เป็นกลไก
า
อก
ในสภาต่อไป
อ่
ใช่เออ
อ่าครับ
า
อย่าให้มันวุ่นวายกันเลยเขาทำต่อผมไปกันนั่นเองแล้วทำใหม่ๆที่เขาคิดเขาก็
อ่าฟัง
ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเหนือที่ผ่านมาเวลาเจอการซักฟอกเลยทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่อยากทำงานในสภาหรือเปล่าเลยไม่ลงปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง
ฉลาดเก่งพอแล้ว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวยังไงผมก็ไปโดนซักฟอกก็โดนซักจนทั้งซักทั้งฟอกก็เละอยู่แล้ว คือบางอย่างมันไม่มีไม่มีมูลไม่มีข้อเท็จจริงพูดให้เสียหายผมก็ต้องมีอารมณ์บ้างอะเนาะผมเป็นมนุษย์เนี่ย แต่หลายคนในสภาผมเห็นแล้วในสภากับนอกสภาคนละเรื่อง
ครับ
ผมก็ไม่รู้การที่เขาบอกว่าในสภาเนี่ยต้องมีอีกบทบาทหนึ่ง
ครับ
คือบทบาทแห่งความ ไม่ดีไง บทบาทแห่งการพูดโกหกไง แล้วแต่แล้วพออยู่ข้างในเจอหน้าผมสวัสดีครับขอบคุณครับทุกอย่างออกมาข้างนอกไอ้ตูไอ้เหี้ย I love it. So beautiful. Thank you.
เป้าหมายของเราคืออะไรประเทศชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนนะจำไว้นะเดินได้อย่างนี้นะขอให้ทุกคนโชคดีลูกปลอดภัยทุกคนสวัสดีค่ะ
รวมไทย สร้างชาติรวมไทยสร้างชาติรวมไทย
สร้างชาติ
ขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นรถเลยครับ ไม่ค่อยดูพื้นเลย
ในเชิงปรากฏการณ์เราคงเห็นนะก็ทุกพรรคการเมืองก็เริ่มไปทำการสมัคร พลเอกประยุทธ์นะฮะก็พูดถึงนะสภาผู้แทนราษฎรนะซึ่งปรากฏว่ามีการโจมตีพลเอกประยุทธ์อย่างต่อเนื่องนะฮะนอกสภาก็พูดดี แต่ในสภาก็พูดอีกอย่างนะ แล้วก็พยายามกล่าวหาพลเอกประยุทธ์แล้วก็บอกว่าไม่ลงสสเนี่ย นะฮะอภิปรายเนี่ยลำบาก นะครับในขณะที่เขาไม่ลงสสครั้งนี้เนี่ย นะฮะส่งผลทำให้สภาล่มไม่ล่มเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี นะครับที่สำคัญเรื่องของทักษิณชินวัตรซึ่งนักข่าวถามว่าเรื่องทักษิณจะยังไง พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเรื่องของทักษิณก็ต้องมากลับมารับโทษนะจะคุยกันตอนนี้ไหมเขาก็ยังไม่คุยจนกว่าจะกลับมารับโทษให้เรียบร้อย ก่อนนะแต่ประเด็นที่น่าสนใจที่ พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ก็คือคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับก็ได้ให้พีระพันธุ์เนี่ย ลงปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่ง สื่อมวลชนก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่แหละ จะโยนไม้ต่อให้พีระพันธุ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หลังจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยครบวาระถ้าเป็นนายกอีกรอบครบวาระสองปีก็จะให้พีระพันธุ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ เรียนอธิบายหุ้นส่วนนะให้เกิดความเข้าใจตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งสมัครกันเป็นอย่างเป็นทางการ นะเป็นวันแรกเรียบร้อยวันที่สอง สาม สี่ก็ไล่กันมานะใครจะไปลงคะแนนเลือกตั้ง ก่อนเวลานะก็ไปลงคะแนนเลือกตั้งได้นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจในตอนนี้การลงทะเบียนนะก็สามารถลงได้ทั้งนอกในประเทศ แต่ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้คือใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป นะฮะโอกาสคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีอยู่สองคนแค่นั้นแหละไม่ต้องเถียงกัน นะบอกจะต้องเป็นสสไม่เป็นสส บางคนบอกว่า โอกาสคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหนึ่งพลเอกประยุทธ์สอง นะฮะ อุ๊งอิ๊ง สามอนุทินเต็มที่มีแค่นี้ไม่มีมากกว่านี้ คนอื่นไม่มีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรอกยังไม่ถึงเวลา นะจะมีคนนอกแซงมาแซงทางโค้งผมว่ายาก ยาก มีอยู่สามคนนี้นะ แต่คนที่จะมีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุดคืออะไรคือใคร คือพลเอกประยุทธ์มีมีสิทธิ์มากเป็นอันดับหนึ่ง ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับส่วนถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็เก้าปีแล้วนะที่พลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งเนี่ย ก็จะได้เป็นอีกไม่เกินสองปีคือปีกว่าๆปีแปดเดือน นะ นั่นหมายความว่าแล้วใครจะมาดำรงตำแหน่งต่อ สื่อก็วิเคราะห์ว่าเนี่ยให้พีระพันธุ์เป็นปฏิริษีหมายเลขหนึ่ง นะของพรรครวมไทยนั่นหมายความว่าพีระพันธุ์ก็น่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะคุณพีระพันธุ์เป็นคนดีนะ เป็นอดีตผู้พิพากษา เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะฮะมีความรู้ทางกฎหมายแม่นยำทางกฎหมายรู้ช่องโหว่ทางกฎหมายเรียนเรื่องกฎหมายเก่งแม่นเรื่องกฎหมายจริง นะครับและล่าสุดก็สามารถที่จะเรื่องของโฮปเวลนะฮะก็ คุณพีระพันธุ์ก็แก้ปัญหาให้นะฮะจนประสบความสำเร็จ นะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองไม่ได้ถึงพูดถึงตัวบุคคลอย่างเดียวฮะต้องพูดถึงภาพรวมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเนี่ย นะฮะถ้าพลเอกประยุทธ์ได้มาเป็นนะ ก็อยู่ที่ใครก็อยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์เองนะผมเรียนย้ำบ่อยครั้งนะว่าถ้าพลเอกประยุทธ์หรือ หุ้นส่วนเนี่ย แม่นยำในยุทธศาสตร์นะเดินตามหลักยุทธศาสตร์ของชาตินะก็มีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป บางคนถามว่าเอ้า แบบนี้แล้วจะยังไงรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วแปดปี จะทำยังไงล่ะ ผมขอเรียนให้หุ้นส่วนทราบในฐานะ ผู้ร่วมร่างรัฐธรรมนูญ นะครับ เจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญตอนนั้นก็ร่างกันอยู่สองคนมีผมกับท่านไกรสรตันติพงศ์ก็ร่างกัน เจตนารมณ์ของเราเนี่ย นะสำหรับผู้ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมีการแก้ไขหลังจากที่มีการลงประชามติทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตราเนี่ย ท่านั้นของคุณมีชัยเสร็จละนะลงประชามติเสร็จละนะก็เราก็เสนอให้มีการแก้ไขนะครับ จะเป็นยังไงต่อไปเจตนารมณ์ผู้ร่างเนี่ยเจตนารมณ์ผู้ร่างเนี่ยเพื่อต้องการให้เกิดความสงบ นะครับตอนนั้นกระแส การดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีของรัสเซีย นะของ จีนว่าดำรงตำแหน่งไม่เกินแปดปีหรือสองสมัยกำลังเกิดขึ้น นะเจตนารมณ์ผู้ร่างก็คือร่างตอนนั้นว่าไม่อยากให้ทหารอยู่นานนะพูดง่ายๆอยากจะให้พลเรือนเข้ามาบริหารบ้างแต่ สถานการณ์จนถึงขณะนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ นะครับ ในสมัยที่สามมาไว้ไงในสมัยที่สาม นะครับคนต่อไปหลังจากครบวาระแล้วอยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์เลย นะถ้าพลเอกประยุทธ์แม่นยำในยุทธศาสตร์นะก็มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปด้วยการทำอย่างไรไม่ยากหรอกมีวิธีทำ นะครับส่วนคุณพีระพันธุ์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหมก็มีโอกาสนะ เป็นนายกรัฐมนตรีข้อเสียของคุณพีระพันธุ์อย่างเดียวคือไม่เข้าใจยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงไม่ค่อยมีความเชี่ยวชาญเรื่องการเมืองแต่เก่งเรื่องของข้อกฎหมายนะครับแต่ผมเรียนว่า คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปเนี่ยนะต่อจากพลเอกประยุทธ์เนี่ย คนที่มีโอกาสคุณพีระพันธุ์ก็มีโอกาสแต่อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะอยู่ ครบอีกหนึ่งสมัยส่วนวิธีการจะเป็นอย่างไร โปรดติดตาม ตอนต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆ ผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด อย ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวาย การพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟิตจากการเห็นแก่ตัวเห็นแก่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องวันนี้เราต้องกลับมาร่วมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสน อนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย